สำหรับใครที่มีปัญหา คลิปไม่เด้ง หรือว่าเมื่อมีคลิปใหม่มาจะเด้งช้ากว่าเพื่อนเขานะครับผมนะ เข้ามาทีไรไม่ทันเม้นแรกตลอดเลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับ ตอนนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้นะครับผมนะ ขั้นแรกก็คือให้เข้าไปที่ช่องของผมเลยนะครับ Bobby.com เนี่ยครับผม แล้วก็กดค้นหาไปเลยนะครับผม ก็จะเด้งขึ้นหน้าช่องเป็นรูปนารูโตะแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่ช่องของผมเลย โอเค เมื่ออยากให้ ช่องของผม คลิปของผมนะครับผมเด้งขึ้นมา เตือนนะครับผมเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมนะ ก็ทำตามวิธีของผมบอกเลยนะครับผมนะ ขั้นแรกนะผมก็ให้กดติดตามก่อนเลยนะครับผม เมื่อกดติดตามนะครับผมสังเกตทางด้านขวานะครับผมก็จะมีรูปกระดิ่งนะครับผมเล็กๆอยู่นะครับผม ให้เรากดรูปกระดิ่งไปเลยนะครับผม เมื่อกดรูปกระดิ่งแล้ว ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับผม เลือกทั้งหมดเสร็จแล้ว แค่นี้นะครับผมก็เมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Bobby.com นะครับผมก็จะได้รับเตือนก่อนใครนะครับผมนะ ก็จะได้มาชมเป็นคนแรก แล้วก็เป็นเม้นแรกของช่องด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2020 เหมือนเดิมนะครับผมนะ ทุกคนอาจคิดถึงเสียงเพราะๆของผมนะครับผมนะ ซึ่งก็ไม่ได้พากมาหลายคลิปนะครับผมนะ ส่วนมากก็ จะเป็นแบบประกอบเพลงนะครับผมนะ เล่น ไปประกอบเพลงแล้วก็มีคลิปตอนผมไปบ้านพี่สาวนะครับผมนี่ก็เพิ่งกลับมานะผมนะ ก็จะสามารถพากย์เกมได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสำหรับใครที่คิดถึงเสียงของผมนะครับผมนะก็ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมนะ ก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะ เพิ่มเติมก็คือไร้สาระนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ก็จะ มารีวิวชุดนะครับผมนะ มีน้องคนหนึ่งนะครับผมนะทำชุดช่องให้ผมนะครับผมนะ โอ้โห เป็นแบบ ประทับใจมากนะครับผมนะ มีแบบแฟนคลับทำเสื้อทีมให้ โอ้โห ถือว่าแบบ ปลื้มใจมากเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบ มีความสามารถเรื่องทำชุดนะครับผมทำแฟนอาร์ตนะครับผมนะสำหรับ ใครที่มีความสามารถนะทำให้ช่องผมได้นะครับผมนะ ผมก็จะมาบอกมารีวิวให้นะครับผมนะ แบบ ทำแฟนอาร์ตสวยๆให้กับช่องของผมนะ ก็จะเป็น อะไรที่ ขอบพระคุณมากนะครับผมนะ <laughs> ก็จะเป็นอะไรที่แบบปลื้มใจมากนะ เพราะว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบใส่ใจนะมันแบบอบอุ่นนะครับผมนะ ถึงผมจะมีแบบผู้ติดตามน้อย มีคนดูน้อย แต่มันแบบ จิตใจที่แบบติดตามกันมันเกินร้อยครับ ผมก็แบบปลื้มใจแล้วนะครับผมนะ ที่อยู่ด้วยกันนะครับผมนะ โอเค นอกเรื่องกันไปมากแล้ว เดี๋ยวผม เอาชุดมานะครับผมนะ ผมได้ไปก๊อปลิงก์มาแล้วล่ะนะ มาดูกันว่าผม น้องเขาจะทำเสื้อออกมาได้สวยขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปเข้าที่ ห้องแต่งตัวเลยนะครับผมนะ โอเคเนี่ย โอเคนี่ผมก็ทำเสื้อ อะไรวะยูเวนตุสนะครับผมนะ ใน2คลิป ก่อนหน้านี้นะครับผมนะ ซึ่งเป็นแบบ คลิปประกอบเพลงนะ ทุกคนก็ น่าจะได้ดูกันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อดีกว่านะครับผม โอเค น้องเขาไม่ได้ทำโลโก้มาให้ด้วยนะครับผมนะ มันก็จะติดโลโก้นี้นะครับผมนะ ก็ ซึ่งน่าจะเกะกะนะนิดนึงนะครับผมนะ โอเคมาดูกัน แต่น้องเขาทำแบบแปะมาแล้วล่ะ แปะมากับเสื้อนะ แต่มันก็ จะเห็นตัวดำๆอยู่นะ มันก็จะดูไม่ค่อยชัด โอเค เดี๋ยวก๊อปลิงก์วางแล้วนะครับผมนะ มาดูกันว่าเสื้อจะสวยไหมนะครับผม โอเค ก็ สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับ มันอยู่กับความพอใจของผมนะ เพราะว่าผมพอใจมาก เพราะว่าแบบ มีคนทำให้อ่ะแบบแฟนคลับทำให้เราต้องดีใจนะ ผมไม่ติอยู่แล้วนะ ใครทำอะไรให้ผมน้อมรับตลอดนะครับผมนะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ มี รูป YouTube ด้วย แบบเป็นสปอนเซอร์นะ YouTube เป็นสปอนเซอร์ <laughs> โอเค ถือว่ามาดูกันนะ ก็ผมดีใจแล้วนะครับผมนะ แค่นี้ผมก็ดีใจนะ เพราะว่าแบบ เป็นน้ำใจจาก FC นะครับผมนะ ผมก็ ปลื้มใจนะครับผมนะมี Nike นะครับผมนะ สปอนเซอร์ตรงหน้าอกนะครับผมนะ เป็น Nike แล้วก็ตรงกลางเสื้อนะครับผมนะ เป็นแบบพวกสปอนเซอร์อย่างเงี้ย ก็ติด ไว้ว่า YouTube นี่ครับผม มาดูข้างหลังนะว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเค ข้างหลังก็จะเป็นชื่อนะครับผม แล้วก็ นี่ครับผม มี Bobby.com โอเค โอ้โห ถือว่าแบบ ดีใจมากทุกคน โห น้องเขาทำให้อ่ะ โอ้โห มีเสื้อทีมแล้ว <laughs> นี่ครับผม แต่โลโก้มันจะบังนะผม เพราะว่า ไม่มีโลโก้แบบ เอามาติดนะครับผม มันก็จะเป็นขึ้นโลโก้ของแบบ Dream League ที่เขาจัดมาให้นะครับผมนะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ เป็นชุดสีส้มนะครับผม เข้ากับ ตัวอะไรนะ นินจานารูโตะนะครับผมนะ เป็นแนวสีส้มนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเสื้อ เดี๋ยวผมไปแข่งด้วยนะครับผมนะ ใส่ชุดนี้ไปแข่งเลย มาดูกันว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับผมนะ ไปลงสนามกันนะครับผม โอเค มาครับผมดีใจนะครับผมดีใจใครทำ อะไรให้ผมผมน้อมรับนะผมนะทุกอย่างนะผมไม่ติอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่า เป็นสินน้ำใจจากทุกคนนะซึ่งแบบ ให้มานะผมก็น้อมรับทุกอย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นแมตช์หนึ่งนะครับผมนะเจอกับอะไรไม่รู้ตัวนี้เป็นแมตช์ ธรรมดานะ ไม่รู้ว่ามันจะรีหรือเปล่าผมกลัวแบบมาเลสผมหายเนี่ย เงินผมใช้ไปหมดแล้วทุกคนโอ้โหมาเลสผมมา โอ้โหอยากได้มากแต่ผมไม่มีตังค์ด้วยโอ้โหแล้วก็นี่ทีมเต็มหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง ไปถอดนักเตะไม่รู้ว่าแข่งข้างนอกมันจะแบบรีนักเตะหรือเปล่านะ แต่ก็ต้องไปดูนะผมนะโอเคเดี๋ยวผมแข่ง นะครับผมถ้านักเตะหายนักเตะรีก็ รอกันยาวๆนะครับผม <laughs> โอเคนะผมนะ มาชมเกมกันเลยดีกว่า กับเสื้อสวยๆนะผมจากแฟนคลับนะครับผมนะ โอเคไป let's go let's go เสียงดังไปว่าทุกคนเสียงภาคเกมนะ โอเค มากับ Bobby.com นี่ครับผมโอ้โห ลืมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรด้วยโอเค มาเรียวๆเลยครับผมสดๆเลย มาใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง20ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่แวะมาเยี่ยมชมนะ โอเค เริ่มเกมครับผม ชุดมองง่ายด้วยนะโอ้โหชอบมากเลยนะ แบบ จี๊ดจ๊าดนะผมนะ โอเคมองตามองสบายตามากเลยฮะ โอเคจังหวะนี้โอ้โห โอ้คลิปที่แล้วผม ทุกคนน่าจะได้ดูกันไปนะผมแพ้สเปอร์นะผมโอ้โหยับเลย ถือว่าบอทเล่นโหดมาก บอทแบบโคตรโหดอ่ะผมแบบโอ้โหสู้ไม่ได้เลยนะโอ้โหจังหวะนี้ กระชากโอ้โหวิ่งตามทันแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งตามทันเฉย ดูดิ อุตส่าห์แบบ speed เต็มตัว ยังทันอีกอะ โอเคจังหวะนี้ตรงกลางมีใคร โอ้ถึงอยู่ปั่นเลยครับโอ้โห เข้ามือแบบสบายๆเลยนะ แล้วเปิดยาวมาลูกนี้โอ้โหได้วิ่งแซงดูดิ โอ้โห เอาโอ้โหเกือบ
Regains possession.
นี่ผมซื้อซาเน่มาด้วย <laughs> ผมทำรีวิวไปแล้วนี่หว่าพูดทำไมเนี่ยโอ้โหไม่ผ่าน
Great defending.
เฮ้ยเสื้อใหม่เราต้องแบบ ฉลองชัยหน่อย ไปครับผมเรื่อยๆโอ้โห ดักบอลได้ แทงทะลุช่องโอ้โหเบนเซม่าจังหวะนี้ไม่ล้ำด้วย จังหวะนี้สลองเชือกใหม่หน่อยเพื่อนโอ้โหหักไปไหนยังได้อยู่ ตรงกลางมีใครหรือเปล่าวิ่งมาซัดเลยโอ้โหติดเพื่อน โอ้โห ติดเพื่อนตัวเองหรือเปล่า แล้วจังหวะนี้สวนโอ้โหโกถึงก่อน โอ้โหเรียบร้อยเคลียร์ออกไป ดีครับผมโอ้โหเนี่ยกองหลังชอบวิ่งไม่ทันกองหน้านะครับผม แต่ทีมเขาวิ่ง ทันกองหน้าผมเกี่ยวกับอะไรวะ โกงกันนี่หว่า อ้าวล้ำหน้าอีก คือกองหน้าผมนี่วิ่งหลุดไปเนี่ยกองหลังเขาวิ่งตามทันอยู่แล้วนะ แต่พอกองหน้าเขาหลุดกองหลังผมวิ่งไม่ทันคืออะไรอะโกงกันหรือเปล่า โคตรไม่ชอบเลย ไปครับผม โอ้โหทิ้งให้ใครวะเนี่ย มา โอเคโอ้โหจะหมดครึ่งแรกแล้วโอ้โหหมดครึ่งแรกเลยครับผม 0-0 ครับผมโอ้โห โอเคครับผมก็มาชมครึ่งเวลาหลังกันเลยนะครับผมนะ45 นาทีสุดท้ายผมจะได้สักประตูหรือเปล่าเนี่ยฉลองเชื่อเอ้ยฉลองเสื้อเอ้ย พูดอะไรนะ <laughs> ผมเป็นคนอีสานนะพูดแบบชอชอชเซออะไรไม่ค่อยแบบ คล่องเท่าไหร่โอ้โหเรียบร้อยจะจ่อเรียบร้อยครับผมโอ้โห พูดนอกเรื่องไปเมื่อกี้เบนเซม่าซัดเลยครับผม บอกว่าอยู่กับเกมสมาธิอยู่กับเกมเขาบอก <laughs> นี่ครับผมโอ้โหหน้าประตูอย่างนี้หมดสิทธิ์เซฟฮะ โอเคครับผมนำไปแล้ว1-0นะครับผมโอ้โห แล้วก็จะได้ฉลองเสื้อ <laughs> พูดยากจริงๆได้เรียนเป็นคนไทยจริงปะเนี่ย <laughs> โอเคโอ้โหจังหวะนี้เขาหลุดล้ำหน้าไป เปลี่ยนตัว เปิดยาวเลยครับชไมเคิล พอดีผมเป็นลูกครึ่งลอนดอนนะ <laughs> ลูกครึ่งลอนดอนนะ หยอกๆนะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้หลุดหรือเปล่า จังหวะนี้โอ้โห โล่งๆเรียบร้อยเลยครับผม2-0นี่ครับผมจาก กองหน้าทางริมเส้นนี่ครับผมนะมีความเร็วแล้วก็ มีความแม่นยำในการยิงเนี่ยผมโอ้โหจังหวะนี้ผู้รักษาประตูออกมาไม่เจอบอลนะฮะโอ้โห ได้ยิงกลางประตูแบบสบายๆเลยนะครับผม สวยสดงดงามเลยทีเดียวโอ้โห2ลูกไปครับผม เสื้อใหม่นะครับผมโอ้โห แรงกล้าจริงแรงเหมือนเสียเสื้อเลย ผมโอ้โห จังหวะนี้มาดูเงินด้วยโอ้โหว่าจบเกมเราจะได้เท่าไหร่นะเล่นแบบ แมตช์ข้างนอกผมจะได้เก็บตังค์ซื้อมาเลสถ้ามันไม่หายนะ จังหวะนี้หลุดแล้วโอ้โห เบนเซม่าชิปโอ้โหประมาทไปแฮะ ติดเล่นนะครับผม <laughs> เบนเซม่าติดเล่น จังหวะนี้โดนสวนไม่เล่นแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เอาหงายท้องปางงางเลย เอาเลยครับผมจังหวะนี้ได้สวนแล้ว โอ้โหเบนเซม่าหลุดเป็นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเป็นลูกที่2ของเบนเซม่านะ นี่ครับผมโอ้โห ด้วยความตัวใหญ่ครับผมแหวกกองหลังมาได้1ตัวแล้วก็ หักหลบผู้รักษาประตูนิดนึงนี่ครับผมแล้วก็ยิงไป โอเคมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น โอเคเหลืออีก10นาทีสุดท้ายนะครับผมนะก็จะจบเกม ตอนนี้ก็เราก็นำไป3 ประตูต่อ 0เอาจังหวะนี้ กองหลังมึนโอ้โหดีนะแย่งได้ จังหวะนี้ต้องวิ่งแล้วครับผมเบนเซม่าโอ้ความเร็วแฮตทริกโอ้โหไม่หวังแฮตทริกเลย จังหวะนี้โอ้โห เบนเซม่าไม่เอาแฮตทริกหรือวะ ทดเวลา4นาทีเดี๋ยวเราต้องให้เบนเซม่าแฮตทริกให้ได้ จังหวะนี้ทิ้งที่ว่างให้กับกองหน้าได้วิ่งครับผมโอ้โห เนี่ยกองหลังเขาวิ่งเร็วตลอดเลย พอกองหลังผมนะวิ่งไม่ทันกองหน้าสักที โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันนะผม90นาที เป็นทางด้าน Bobby.com นะครับผมเอาชนะไป3-0นะครับผมจากเบนเซม่า2ลูกนี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะมาดูเงินกันดีกว่า โอ้โห ได้20 บาท <laughs> โอเคครับผมนะ สำหรับใครที่ ชอบคลิปวิดีโอนี้นี่ครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง20ไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับผมนะ โอเคก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะผมก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับผมนะหรือว่าใครมีความสามารถทางด้านการทำชุดสวยๆทำโลโก้นะครับผมแล้วก็ หรือว่าแฟนคลับคนไหนอยากทำ ชุดให้ผมหรือว่าทำ fan art วาดรูป fan art สวยๆนะครับผมนะผมก็ยอมรับมารีวิวนะครับผมนะผมก็ชอบมากนะครับผมนะที่ ให้ทุกคนแบบ มีส่วนร่วมในคลิปของผมนะครับผมโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับผม Bobby.com ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย